รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรียนนอกรั้วค่ะ วันนี้ทีมงานเรียนนอกรั้วพาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่ออกนอกกรุงเทพมานิดหน่อยค่ะ มาแถบ พุทธมณฑลนะคะ ก็คือที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังค่ะ เราจะมาดูเรื่องของศิลปะไทยโบราณกันว่าที่นี่เขามีการจัดการเรียนการสอนที่เรียกได้ว่าสืบสานอนุรักษ์ศิลปะไทยให้คงอยู่กับคนไทยตลอดไปนั่นเองนะคะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านค่ะ ท่านแรกพบกับท่านรองภัสสรสิริประสิทธิ์รองผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังค่ะ และท่านที่สองนะคะ อาจารย์พงศธรรอดจากทุกข์ค่ะ วิทยากรประติมากรรมไทยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ขออนุญาตมาเยือนอีกครั้งกับวิทยาลัยในวังนะคะ แล้วก็ยังเห็นความสวยงามของที่นี่ตลอดเลย แต่ทีนี้ตอนนี้เราให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนดีกว่าว่า บทบาทภารกิจของวิทยาลัยในวังเนี่ยมีอะไรบ้าง ขออนุญาตเรียกท่านรองอันและอาจารย์เพชรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะค่ะวิทยาลัยในวังของเรานะคะก็มีบทบาทหลักในการจัดฝึกอบรมวิชาชีพศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่และศิลปะวัฒนธรรมไทยโดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนทั่วไปที่สนใจนะคะนอกจากการจัดกิจกรรมด้านการฝึกอบรมแล้วเราก็ยังจะ
ค่ะ อืม
มีการออกแสดงนิทรรศการทั้งนิทรรศการถาวรและก็นิทรรศการเคลื่อนที่และก็ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรม ศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่และศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ
อืมทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประติมากรรมไทย
ได้ค่ะ
ทีนี้ประติมากรรมไทยหลายคนอาจจะว่าเอ๊ะมันคืองานปั้นใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์เพชรช่วยพูดให้ฟังนิดนึงว่างานปั้นเนี่ยมันมีกี่รูปแบบยังไงบ้างคะ
อย่างงานปั้นเนี่ยงานประติมากรรมไทยเนี่ยก็จะมีขึ้นรูปได้หลายอย่างนะครับขึ้นรูปด้วยจากดินน้ำมันดินเหนียวแล้วก็จะมีผ่านกระบวนการถอดพิมพ์แล้วก็อาจจะหล่อเป็นโลหะหรือว่าหล่อเป็นวัสดุพวกวัสดุปัจจุบันพวกเป็นเรซินอะไรพวกเนี้ยฮะหรือว่าจะเป็นแบบขึ้นโครงแบบอย่างเดียวก็ได้เป็นพวกงานประติมากรรมปั้นปูนสดอย่างเป็นรูปแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นกระบวนการที่ขึ้นโครงด้วยเหล็กฮะเหล็กก็เปรียบเสมือนกระดูกพอขึ้นโครงเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยก็คือโกนด้วยปูนซีเมนต์นะครับเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อ พอเราปั้นโครงเสร็จแล้วเนี่ยก็คือปั้นเคลือบด้วยปูนปั้นนะฮะ
อืม
อย่างปูนอันนี้ก็จะมีอายุได้ประมาณ50ปีถึง100ปีเลยทีเดียวครับ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่าง
อายุยืนยาวมาก <laughs> นะคะก็สามารถที่จะ
ครับ
ปฏิสังขรณ์ถ้าเป็น สถานที่ที่เป็นศาสนสถานเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขาจะปฏิสังขรณ์กันแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ50 ปี ขึ้นไป
ครับ
ใช่ไหมคะก็สามารถที่จะมาปฏิสังขรณ์อ้าวอย่างนี้ช่างปั้นจะมีงานทำตลอดเหรอคะ
ก็อย่างในวัดในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยจะนับถือศาสนาพุทธเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับก็จะมีอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็มีวัดที่ว่าเกิดใหม่ด้วยก็มีเหมือนกัน
อื
ครับ
มค่ะอย่างวิทยากรที่เราได้มายังไงคะท่านรองคะ
วิทยากรก็จะมีการ สืบทอดมาเป็นรุ่นต่อรุ่นหรือว่าอย่างอาจารย์เพชรเนี่ยค่ะก็จะมีท่านอาจารย์รุ่นเก่าค่ะท่านแนะนำมาให้มาสมัครเป็นวิทยากรโดยการขึ้นทะเบียนกับเราไว้นะคะแล้วเราก็จะมีการทดสอบท่านวิทยากรโดยอาจจะให้ท่านสอนหลักสูตรระยะสั้นก่อนเพื่อทดลองว่าท่านสามารถสอนกับกลุ่มเป้าหมายของกศน.ได้ไหมเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเราก็จะมีความหลากหลายทั้งช่วงอายุวัยและก็
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ฐานะ อาชีพต่างๆนะคะก็จะแตกต่างกัน
อืม
ซึ่งท่านอาจารย์เพชรค่ะท่านก็มาขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็ได้สอนหลักสูตรระยะสั้นกับเราก่อนนะคะจากนั้นท่านก็ได้ขยับมาสอนหลักสูตรระยะยาว800ชั่วโมงซึ่งก็ได้สอนประจำอยู่ที่นี่เลยนะคะเพราะว่าช่างปั้นเนี่ยเราเปิดทุกปีค่ะ
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีประติมากรรมเข้ามา2ปีแล้วแต่ก็ช่างปั้นก็ยังเหนียวแน่นอยู่ก็ตอนนี้ก็มีผู้เรียนเข้ามาให้ความสนใจเรียนต่อยอดทั้งที่ทำโรงหล่อด้วยแล้วก็เรียนเพื่ออยากจะต่อยอดอาชีพเดิมด้วยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เพชรลองเล่าว่าผู้เรียนแต่ละคนจะมีพื้นฐานแตกต่างกันนะคะ
อืม อ่าเล่าให้ฟัง อืม
อย่างบางคนเนี่ยก็มีอาชีพเก่าอาชีพเดิมใช่ไหมครับแบบว่าอยู่ตามโรงหล่อก็จะพ่อก็อาจจะให้เฉพาะงานหล่องานปั้นก็อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้พวกเนี้ยเขาก็เลยนำมาพัฒนาแล้วก็นำไปพัฒนาแบบตัวเองที่โรงหล่ออีกทีว่าจะสามารถขึ้นปั้นต้นแบบได้อะไรแบบนี้ครับบางคนก็อาจจะเป็นแบบฝึกจากงานช่างเขียนใช่ไหมครับมีงานช่างเขียนตามโบสถ์แล้วเขาก็อาจจะพัฒนาเกี่ยวกับงานเขียนของเขาแบบว่ารับงานปั้นเพิ่มเติมเพราะว่างานนอกอาคารเนี่ยก็จะเป็นงานปั้นเป็นสัดส่วนใหญ่เพราะว่ามันต้องทนแดดทนฝนได้
อืม อืม อืม
เขาก็จะรับงานในวัดได้ค่อนข้างเยอะขึ้นมากขึ้นนะ
โอ้นี่ถือว่าเป็นความรู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยถ้างานหล่อกับงานปั้นนี่แบบบางทียังแยกไม่ค่อยออกด้วยซ้ำว่าอันไหนมันหล่ออันไหนมันปั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ทีนี้หลักสูตร800ชั่วโมงอ่ะอยากจะให้อาจารย์เพชรเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเขาต้องเริ่มต้นจากอะไรแล้วก็ต้องเรียนอะไรบ้างคะ
ครับอย่างเริ่มต้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราจะเรียนแบบเป็นจิตรกรรมไทยพื้นฐานนะครับหรือว่าลวดลายไทยพื้นฐานเราก็เรียนตั้งแต่ลวดลายตั้งแต่ลายกระจังฮะว่าลายกระจังเนี่ยมีต้นแบบมาจากดอกบัวอะไรพวกเนี้ยฮะแล้วก็พัฒนามาจนมาเป็นลายกระหนก
อืม
ว่ามันจะมีการพลิกแพลงมายังไงได้บ้างพอเป็นลายกระหนกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเป็น เป็นการฝึกการกะสัดส่วนคร่าวๆครับเพราะว่าพอเป็นงานแบบงานเป็นตัวภาพหรือว่าเป็นตัวพวกพระนางยักษ์ลิงเนี่ยครับเราต้องมีสัดส่วนที่ค่อนข้างชัดเจนเราต้องฝึกจากช่วงนี้มาก่อนพอเรากะสัดส่วนได้แม่นแล้วเนี่ยเราก็จะต่อด้วยเป็นพวกตัวภาพ
อืม
ก็จะเป็นพวกตัวยักษ์ตัวนางตัวพระตัวลิงพวกนี้ฮะ
อืม
จนตลอดไปถึงเทวรูปหรือว่าพระพุทธรูปเงี้ยฮะเพราะว่าอย่างพวกนี้เนี่ยก็ต้องมีสัดส่วนที่ว่าค่อนข้างเป็นถูกกายวิภาคอะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราปั้นไม่ถูกเนี่ยมันก็จะทำให้องค์พระท่านเนี่ยดูผิดแปลกไปหรือว่าอาจ
อืม อืม
จะดูพิการหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะดูไม่เลื่อมใสศรัทธาครับเราก็ต้องมีการฝึกพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับพอเราปั้นเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
อืม เหมือนเราไปตามสถาน ค่ะ
เราก็จะต่อด้วยวิธีการทำงานร่วมกันฮะหรือว่าทำงานกลุ่มมันจะเป็นการฝึกปฏิสัมพันธ์กันนะครับระหว่างผู้เรียนด้วยกันว่ามีเกิดปัญหาอะไรต้องแก้ไขอะไรได้บ้างครับ
อืม อืม อย่างการปั้นที่ผิดเพี้ยนไปอย่างบางทีเราก็เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
ครับ
เวลาไปตามต่างจังหวัดอาจจะเห็นแบบ เหมือนแบบรูปทรงของพระพุทธรูป
ครับ
ที่เขาปั้นเป็นปูนปั้นอย่างเงี้ยอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปเราก็คิดว่ามันเอ๊ะมันเป็นศิลปะสมัยนู้นหรือเปล่าสมัยนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอาจจะเพี้ยนมาจากที่ว่าไม่ได้สัดส่วนก็ได้
ครับ ครับ
นะคะ
แต่ก็จะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าคนปั้นนะคะ กับผลงานเขาที่ปั้นออกมาหน้าก็จะคล้ายๆกันลองอาจารย์
ครับ
จริงเหรอคะ
คิดใช่
อาจจะเกิดจากความเคยชินของผู้ปั้นนะครับที่อาจจะเคยเห็นหน้าตัวเองบ่อยๆหรือว่าเกิดจากความชอบของผู้ปั้น
อ่า
ก็เลยถ่ายทอดในส่วนนี้ครับออกมาที่ผลงาน ครับก็อาจจะทำให้ตัวนั้นเนี่ยเกิดมาที่ในผลงานไปด้วย
อืม เหมือนกับว่าเป็นเอกลักษณ์ของผู้ปั้นด้วยนะคะพอคนนี้ปั้นเนี่ยพอไปปั้นที่ไหนก็จะคล้ายๆกันโหน่าสนใจทีนี้เรื่องของประติมากรรมพวกนูนต่ำอะไรอย่างนี้ใช่ประติมากรรมไหมคะ
ครับ ก็เป็นประติมากรรมเหมือนกันครับอย่างประติมากรรมเนี่ยก็จะมีหลายแบบครับมีตั้งแต่นูนต่ำหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า
อืม ค่ะ
bas relief นะฮะแล้วก็มีเป็นนูนสูงแล้วก็จะเป็นประติมากรรมแบบลอยตัว
ค่ะ ค่ะ
อย่างลอยตัวเนี่ยก็จะเป็นงานประติมากรรมที่ดูได้รอบด้าน
อืม
360 องศาตั้งแต่มุมบนมุมล่างอะไรพวกนี้ฮะแต่อย่างนูนสูงเนี่ยก็จะเป็นพวกตามโบสถ์ตามวัดอย่างพวกนี้เนี่ยก็ต้องอยู่บนหน้าบันซึ่งเรามองจากข้างล่างเนี่ยจะเห็นได้เลยฮะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นนูนต่ำก็จะตัวอย่างพวกเหรียญบาทเหรียญ10อะไรพวกนี้ฮะ
อืม
ก็จะเป็นงานประเภทนูนต่ำครับ
อืมโอ้โหเป็นความรู้ชัดเจนนะคะ
อ่า
ต้องถามอาจารย์เพชรว่าอาจารย์เพชรนี่ร่ำเรียนในเรื่องต่างๆเหล่านี้มาจากที่ไหนยังไงคะ
อย่างผมก็จบปตรีจากที่วิทยาลัยเพาะช่างนะครับสาขาประติมากรรมไทยปัจจุบันก็เรียนปริญญาโทอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ค่ะ อืม ค่ะในสาขาเดียวกัน
ครับ ในสาขาธนศิลป์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียนรวมค่อนข้างแบบครอบคลุมฮะ
ทัศนะทัศ
ทัศนศิลป์
ค่ะทัศนศิลป์ก็คือศิลปะทุกอย่าง
ครับ ของคณะศิลปะวิจิตรฮะ
เอ๊ะแล้วความสนใจความรักในศิลปะนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์
ครับ อย่างครอบครัวทางบ้านผมหรือว่าเป็นญาตินะฮะก็จะมีศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ทองร่วงเอ็มโอดนะครับท่านก็จะเป็นเหมือนลุงเขยแล้วก็ท่านก็สอนให้กับตระกูลผมครับก็คือแม่ผมอะมาตอนนี้ก็ประมาณ40ปีแล้วที่แม่ผมได้เรียนรู้จากท่านมานะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ส่งต่อให้กับพวกญาติพี่น้องหลายๆคนในตระกูลที่ได้ทำกันจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
แสดงว่าวิชาชีพพวกนี้นี่ไม่ได้แบ่งเพศชายหญิงใช่ไหม
ก็ ครับ
อื
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับว่าต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้ก็มีผู้หญิงก็สามารถเข้ามา
ค่ะ
ปั้นได้แล้วครับ
อืมท่านรองก็จบศิลปะด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็ปริญญาตรีออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมก็ได้เรียนสาขาช่างปั้นมาด้วยค่ะ
อ๋อก็ถึงได้ว่ามีความรู้เมื่อสักครู่ก็ได้พูดคือลงลึกได้ถ้าคนที่อาจจะไม่เคยเรียนไม่เคยได้สัมผัสตรงนี้มาอาจจะลงลึกไม่ได้นะคะก็ได้ทำงานร่วมกันนี่เป็นยังไงบ้างคะ มาทำงานกับวิทยาลัยในวัง
ก็รู้สึกประทับใจครับ
กี่รุ่นแล้วคะตอนนี้
อย่างตอนนี้ผมก็สอนมาได้ประมาณ8ปีแล้ว
8 ปีแล้ว
ครับแต่ระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5ปีอะแต่ก่อนหน้านี้ผมก็จะสอนระยะสั้น
ระยะสั้นที่สอนวิชาอะไรคะอาจารย์
ก็เป็นงานปั้นปูนสดครับเพราะว่าอย่างงานปั้นเนี่ยเราก็จะฝึกตั้งแต่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยปั้นดินน้ำมันก่อนง่ายๆก็คือลายเป็นลายพันพฤกษาลายดอกพุตานเพราะว่าอย่างลวดลายนี้เนี่ยสามารถจบได้ระยะสั้นได้ครับ
อืม อืม
ก็คือแบบปั้นดินมันเสร็จแล้วก็อาจจะบนภาชนะโอ่งดินเผาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
พอปั้นเสร็จก็เป็นชิ้นงานจบได้เลย
เป็นชิ้นงานจบแล้วเขาสามารถไปต่อยอดอะไรยังไงได้บ้างคะ
บางคนเนี่ยเขาก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์ชิ้นเล็กๆหรือว่าชิ้นใหญ่ขึ้นนี่ก็มีเหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อเป
ไป็
นผลิตภัณฑ์ที่ประกอบกับอะไรต่างๆ
จัดสวน ครับ อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบจัดสวนใส่แจกันดอกไม้อะไรพวกเนี้ยครับ
อืมต้องถามท่านรองว่าคนสนใจมาเรียนประติมากรรมเยอะไหมคะ
ครับ
ประติมากรรมก็มีผู้สนใจเยอะนะคะ เรารับสมัครครั้งหนึ่งปีการศึกษาหนึ่งเนี่ยก็ 25 ท่านเต็ม แต่ก็จะมีช่วงเราเนื่องจากหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรระยะยาว 800 ชั่วโมง ก็จะมีผู้เรียนบางท่านนะที่เขาต้องอาจจะต้องออกไปประกอบอาชีพ
อืม
ก็อาจจะขาดหายบ้าง แต่ก็จำนวนไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ก็ยังพออยู่ในเกณฑ์ที่ เยอะอยู่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาอุปสรรคที่ทางวิทยาลัยพบเจอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องนี้แหละค่ะเรื่องเวลาที่เราใช้สอนเพราะว่าอย่างผู้เรียนเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบกับครอบครัว
ค่ะ
ต้องมีการประกอบอาชีพโดยการหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวด้วยถ้าเกิดมาเรียนตรงเนี้ยก็จะใช้เวลา8 เดือนก็จะไม่มีเงินที่จะไปดูแลครอบครัวค่ะ
อืม
ถ้าเกิดไม่ประกอบอาชีพเช่นโรงหล่อหรือว่าอาชีพหลักได้แล้วเนี่ยก็คือจะไม่มีเวลาตรงเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ผู้เรียนที่เข้ามาก็จะเป็น เหมือนจะเป็นผู้สูงวัยซะเยอะ
ครับ
อืม
ด้วยเพราะว่าท่านเหมือน
มีเวลา
มี ความตั้งใจมีเขาเรียกว่าอุดมการณ์ที่อยากจะเรียนตั้งแต่เด็กแต่
มีใจรัก
อืม
ว่าไม่ได้เรียนพอมีเวลาเนี่ยท่านก็อยากมาเรียนในสิ่งที่ท่านอยากเรียนมาตั้งแต่เด็กค่ะคืออยากเรียนศิลปะอยากเรียนประติมากรรมอะไรเงี้ยท่านก็มาสมัครเรียนกับเรา หลายรุ่นหลายวิชาค่ะ
อืม
แตกต่างกัน
ทีนี้ต้องถามคนสอนแล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มาเรียน
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยหลักสูตร8 เดือนนะคะ
ครับ
เราแต่เราไม่ปิดกั้นใช่ไหม
ไม่ปิดครับ
เรา
มันมี
กลุ่มเป้าหมายเราเป็นประชาชนทั่วไป
ประชาชนทั่วไปอายุ 15 ขึ้นไป
ซึ่งครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายเลยว่าไม่ว่าจะผู้สูงอายุวัยรุ่นหรือวัยทำงานหรือผู้หญิงคนพิการหรือผู้ต้องขังนักโทษก็สามารถเรียนกับเราได้
อืม พูดถึงนักโทษแล้วเห็นท่านรองเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะเรามีการทำ MOU การทำงานร่วมกันกับเรือนจำหลายแห่งในประเทศไทยนะคะซึ่ง
ค่ะ
เรือนจำธนบุรีก็เป็นหนึ่ง ในเรือนจำที่ทำข้อตกลงในการจัดการเรียนการสอนร่วมกับเราแล้วก็ผลงานของผู้เรียนที่ออกมาก็มีคุณภาพสูงแล้วก็ราคาก็จะย่อมเยานะคะเราได้ส่งวิทยากรเข้าไปสอนในเรือนจำค่ะหลายหลายท่านนะคะตามแต่ละปีงบประมาณบางปีก็จะเป็น
อืม
ช่าง จิตรกรรมช่างปั้นเรามีงาน หุ่นขี้ผึ้ง หุ่น ขี้เลื่อยใช่ไหมใช้ปั้นขี้เลื่อยค่ะ
ปั้นด้วยขี้เลื่อย
อืม
ซึ่
อ๋อเคยเห็น
ครับ
งจะทำเป็นรูปพระพิฆเนศพระอะไรเงี้ยก็จะมีคนสนใจมากค่ะ
อืม
เขาในนั้นเขาจะทำแบบครบวงจรเลยก็คือจะมีทั้งแผนกที่ทำกรอบรูปกรอบสำหรับผลงานที่ออกมาจิตรกรรมภาพวาดสีน้ำต่างๆนะคะแล้วก็มีวิทยากรช่างหุ่นเข้าไปสอนตั้งแต่การเย็บปักสบายตัวละครทำเป็น ตัว หุ่นจำลอง
หุ่นกระบอก
หุ่นกระบอกอะไรต่างๆค่ะมากมายก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเรียนเชิญทางทีมงานพี่ฝนเข้าไปถ่าย
เดี๋ยวเราจะพาทีมงานเรียนนอกรั้วได้เข้าเรือนจำกันบ้างแล้วนะคะคราวนี้
อันเรือนจำเนี่ยเป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งก็คือเราได้ให้โอกาสทางการศึกษากับเขาอย่างแท้จริงเพราะว่า
ค่ะ
ผู้ต้องขังอะที่เขาพลาดเข้าไปเนี่ยเขาบางครั้งเขาก็ยังตามหาตัวตนตัวเองไม่เจอว่าเขา
อืม อืม
อาจจะใช้เวลาว่างในลักษณะที่ผิดพอเขาไปได้ไปเรียนรู้ได้ศึกษาแล้วหลังจากออกมาเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เขาเรียกเป็นชมรมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนของสาขาเนี่ยรองรับเขาในการเอาผลงานไปเผยแพร่พอได้เผยแพร่ผลงานมี ผู้บริโภคค่ะที่สนใจอาจจะเป็นรีสอร์ทห้างร้านอะไรต่างๆเขาเห็นผลงานตัวเนี้ยเขาก็จะมีการสั่งออเดอร์ไว้บางท่านที่ออกไปเนี่ยออเดอร์ยาวไปจนถึงปี 6667
โอ้มีลูกค้าต่อเลย
ค่ะ ก็มีได้ไปออกรายการทางทีวีมากมายว่า เรียนมาจากที่ไหนแล้วทำไมผลงานคือตอนแรกเลยคือทำวาดไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม
วิทยากรบอกว่าเอ้ยทำอย่างนี้ อะไรนะ
ไปแนะนำต่าง
เออ ก็เหมือนเขาท้อใจแล้วเขาก็ไปพลิกวิกฤตว่าเออเขาจะต้องลบคำอันเนี้ยสบประมาทของด้านวิทยากรได้จากนั้นก็คือกลายเป็นผลงานดีมากแล้วก็ออกมาก็มีรายได้ตลอดค่ะ
ๆสบประมาท <chuckles> ค่ะ อืม อืมก็เป็นการให้โอกาสคน
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งทีนี้ถามเรื่องของการตลาดนิดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์มีการ ทั้งวิทยาลัยในวังทั้งวิทยากรเลยอะนะคะ
ครับ
มีการแนะนำในเรื่องของการทำมาหากินของคนที่จบไปยังไงบ้างคะ
อย่างพวกนี้เนี่ยก็จะมีไปปั้นตามวัดก็มีนะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือแบบปั้นงานเปิดจองแบบว่าเป็นของตัวเองอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะปั้นชิ้นงานมาแล้วก็เปิดให้กับบุคคลสนใจแบบบูชาไปอาจจะนำไปเป็นของที่ระลึกหรือว่าอาจจะไปถวายวัด
อืม ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยครับ
อย่างนี้ในเรื่องของการประยุกต์สมมุติว่าเขาเรียนประติมากรรมไทยก็จริง
คือ
ครับ
เขาสามารถที่จะไปประยุกต์ทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
หมายถึงว่าประยุกต์ไปเป็น
ชิ้นงาน
ครับ
คนที่จบไปเขาอาจจะไปทำชิ้นงานของตัวเองเป็นรูปลักษณ์ของตัวเองได้หรือเปล่าคะ
ก็มีเหมือนกันครับอาจจะแบบเป็นให้เข้ากับยุคสมัยใหม่อะไรพวกเนี้ยก็อาจจะใส่เรื่องของแนวคิดเข้าไปหรือว่าให้ทันสมัยมากขึ้นอะไรพวกนี้
อืม อืม แต่บางทีมันก็อาจจะในส่วนของความล่อแหลมเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราจะเห็นว่าความล่อแหลมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นบ่อยอย่างเช่นถ้าเรานำรูปบูชาที่ปั้นแล้ว เพี้ยนไปเป็นรูปแบบอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเกิด
ใช่อย่างนั้นต้องระวังใช่
ไม่ดีไม่งามต้องระวังอันนี้ต้องมีการกำชับกันหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับก็อยู่ในขอบเขตแต่ว่าอย่างที่เราเนี่ยคือสอนเป็นแบบศิลปะไทยโบราณ90หมู่ใช่ไหมครับเราก็จะศึกษาเป็นแบบงานโบราณไปก่อนเงี้ยครับให้จนเข้าใจได้ถ่องแท้แล้วใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าเราทำไปผิดแบบนี้เนี่ยจะมีผลยังไงได้บ้างอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม อื ม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจงานโบราณได้ดีแล้วแล้วเราเอานำไปพัฒนามันก็จะมีพื้นฐานเรามีลักษณะที่สามารถไปตอบให้กับบุคคลทั่วไปได้
อืม
ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเราเวลาตอบให้กับบุคคลทั่วไปด้วยครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่สอนแค่ศิลปะนะ
ครับ
สอนในเรื่องของอุดมการณ์การใช้ชีวิตด้วยนะ
ครับ
สอนในเรื่องของการที่จะนำไปถ่ายทอดไปสู่สาธารณชนด้วย
ใช่
ครับ
โหน่าสนใจนะคะทีนี้อาจารย์เพชรหลังจากจบ800ชั่วโมงเขาจะมีชิ้นงานอะไรที่เป็นของตัวเองที่โชว์
อย่าง อย่างชิ้นงานของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ผมจะให้แต่ละคนเนี่ยเลือกรูปปั้นมาครับตัวอย่างเช่นคนนี้สนใจในพุทธรูปสมัย
ค่ะ
อยุธยาใช่ไหมครับคนนี้ก็จะเรียกว่าศึกษาไปดูตามวัดโบราณต่างๆตัวอย่างเช่นวัดหน้าพระเมรุหรือว่าวัดพระนอนจังหวัดเพชรบุรีอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าถ้าเป็นศิลปะสุโขทัยอาจจะไปศึกษาตามพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ
อืม
พวกนี้ครับแล้วก็บางคนอาจจะสนใจเกี่ยวกับพวกเทวรูปตัวอย่างเช่นพระพิฆเนศ
ต้องมาทำ
ก็อาจจะต้อง ไปศึกษาที่อาจจะช่างสิบหมู่หรือว่าพิพิธภัณฑ์ก็มีอีกเหมือนกันฮะพอได้ชิ้นงานนี้เนี่ยก็จะเป็นของส่วนตัวของแต่ละคนเลยครับก็จะปั้นไม่เหมือนกัน
อืม
อยู่ที่ความภูมิใจอยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคนนั้น
ก็ อืม เสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นงานที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตกลับไปแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดอาชีพด้วย
ครับ ครับ
ท่านรองคะอยากให้ฝากกับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ทางด้านของคนที่สนใจงานศิลปะที่อยากจะเรียนรู้กับวิทยาลัยในวังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะก็เนื่องจาก วิกฤตของโควิดนะคะก็ทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างในการปรับปรุงปรับกระบวนการเรียนการสอนโดยนำการสอนออนไลน์และก็เทคโนโลยีต่างๆมาใช้นะคะเราก็ผ่านทางจุดนั้นมาได้โดยยังควบคุมคุณภาพของชิ้นงานที่ออกมาได้ก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งวิทยากรและก็ผู้เรียนและก็สื่อเทคโนโลยีการบริหารจัดการต่างๆนะคะตรงนี้เราก็ยังมีการสอนทั้งออนไลน์และก็
ค่ะ
onsite ควบคู่กันอยู่ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะที่สนใจจะสืบสานรักษาต่อยอดงานศิลปะไทยโบราณนะคะและงานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะสามารถ มาเรียนกับเราได้นะคะโดยสืบหาข้อมูลจากเพจ Facebook นะคะศูนย์กาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังนะคะศาลายาหรือ www วิทยาลัยในวัง .nc.th นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากที่จะมาเรียนรู้ได้เนี่ยนะคะยังสามารถจะช่วยกันสนับสนุนศิลปะไทยๆของเราให้ต่อยอดต่อไปในอนาคตได้ตลอดไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเรียนนอกรั้วนะคะวันนี้เวลาของรายการเรียนนอกรั้วหมดลงแล้วเราจะนำศิลปะสวยๆงามๆที่สืบสานความเป็นไทยมาฝากคุณผู้ชมกันอีกในคราวต่อไปต้องลากันไปก่อนสำหรับตอนนี้นะคะ3ท่านเลยค่ะลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ประสบการณ์ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่นะคะก็ เป็นคนที่ชอบงานหล่อพระ มีประสบการณ์งานหล่อพระไม่ว่าจะเป็นงานปูนหรือเรซินเนี่ยประมาณ 9 ปีนะคะ ก็รู้สึกมัน เราหล่อมาเยอะเนาะ ทั้งถวายวัดฟรีนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะต่อยอด อยากจะพัฒนาแล้วก็ ในงานประจำเนี่ย พี่ปาได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกับโรงหล่อที่แถวๆศาลายานี่แหละค่ะก็ทำหน้าที่ของฝ่ายการตลาด แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นแบบ ถ้าหาก ลูกค้าหรือญาติธรรม หรือวัดใดอยากจะสร้างพระอะไรเราก็ให้คำแนะนำ ก็พอดีมีโอกาสเห็นที่นี่ได้เปิดสอนฟรีด้วย แล้วก็งานที่พี่ปาทำเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะ พอมีเวลาว่าง นะคะ ไม่ต้องเข้าโรงหล่อทุกวันก็ มาเรียนเพื่อที่จะ ให้รู้ว่าแนวทางอย่างเวลาเราจะคุยกับช่างปั้นเนี่ย ได้เข้าใจว่าโอเคนะสเกลเป็นยังไงอะไรเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนหนึ่งทำให้เราได้เข้าใจ เราได้ติได้ชมได้เหมือนกับเราได้ช่วยกันพัฒนา ในงานของที่ลูกค้าสั่งเราจะมีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากได้มีโอกาสได้ปั้นงานเป็นของตัวเอง นะคะทิ้งไว้ในโลกใบนี้อะไรประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณที่นี่นะคะที่ได้มีโครงการดีๆสำหรับประชาชนทั่วไป ซึ่งพี่ปาไม่ได้มีพื้นฐานในการปั้นแต่อาจจะมีพื้นฐานในการหล่อพระมาก็มาต่อยอดแล้วก็ช่วยงาน โรงงานด้วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรต่างๆ ก็ถือว่า ต้องขอบคุณแล้วก็ได้ประโยชน์ได้เข้าใจที่มาที่ไปความหมายว่าการปั้นพระ คือในแง่ของที่มาที่ไปใบหน้าอย่างเงี้ยสัมพันธ์กับอะไรอย่างไรต้องเข้าใจว่าโอ้งานศิลปะไทยนี่เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์แล้วก็ลึกซึ้งงดงามควรค่าแก่การที่จะอนุรักษ์รักษาไว้ก็อยากให้โครงการที่นี่มีรุ่นน้องดำเนินการมาเรียนแล้วต่อไปทราบโครงการที่นี่คือ ได้ประโยชน์จริงๆค่ะแล้วก็เป็นอนุรักษ์ ของงานของไทยเราด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะ
จริงๆไม่ได้ชอบงานปั้นตั้งแต่เริ่มต้นชอบงานไทยชอบงานที่เป็น unique ชอบงานฝีมือทุกประเภท พอชอบงานฝีมือทุกประเภทแล้วมันเหมือนกับ มันจะค่อยๆขยับมาที่งานไทยจากเล็กๆน้อยๆก่อนอย่างภาพวาดจิตรกรรมงานไทยงานบายศรีไทยงานมาลัยไทยหรืออะไรไทยๆอะไรอย่างเงี้ยงานปิดทองพระอะไรไทยๆอย่างนี้มาก่อนแล้วพอเราเริ่มชอบงานไทยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า ชอบพระขึ้นมาแต่พระชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่ได้คิดว่าจะอยากจะปั้นแต่จุดเริ่มต้นเลยคือเราทำจากข้างนอกเข้าไปข้างในที่บอกข้างนอกไปข้างในคือ จากการที่เรา จากปิดทองเป็น แล้วเราก็หล่อเป็นจากข้างนอกแล้วแต่ว่าตอนที่หล่อตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าพระที่เราเอามาหล่อเป็นพระที่คนอื่นทำแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นงานของคนอื่นแล้วเราเอาของเขามาหล่อแล้วก็เลยเก็บเอาไว้ในใจว่าแบบถ้าเราปั้นเองได้ก็ดีเนาะอันนี้คือความคิดนานแล้วแต่ไม่ได้คิดจะหาที่เรียนนะคะ จนวันหนึ่งมันเหมือนกับทุกอย่างมันอำนวยโอกาสได้เวลาได้ก็เลยแล้วที่นี่เปิดพอดี ก็เลยเอ้ยลองสมัครดู ก็เลยนั่นแหละค่ะก็เลยได้มาเรียน เราไม่รู้หรอกว่า อนาคตจะเป็นไงนะแต่ณวันนี้ เราทำพระได้อะ ทำพระได้เป็นองค์ขึ้นมาได้จากฝีมือเราเองอะแค่นั้นแหละไม่ต้องไปคิดถึงข้างหน้าเลยว่า มันจะใช่ 100% ฉันจะดำรงชีพอยู่ด้วยสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้จะอยู่ต่อไปไม่แต่ถ้าณวันนี้ ตั้งใจกับเขาเต็มที่กับท่านเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็ ดีแล้วรู้สึกว่าไม่ตัดสินใจไม่ผิดที่ลองเดินมาเส้นทางนี้ดู